ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ผีบอกนะคะ ของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายนะคะ คลิปนี้เป็นเลขผีบอก คลิปแรกเป็นเลขทำพิธีน้องแมวนะคะ ผียายเฒ่านะคะผีบอกผียายเฒ่านะคะยายเฒ่าตายหลายปีแล้วยังบ่ทันไปผุดไปเกิดเพิ่นจะค่อยให้ แนวทางลูกหลานเป็นประจำนะคะให้ย่ำใดบ่เคยผิดนะคะ บางครั้งก็ออก2ตัวบางครั้งก็3ตัวสำหรับงวดนี้นะคะ เลขผีบอกผียายเฒ่ามาบอกอีกแล้ว3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ โทรมาบ่ได้รับสายหลายสายแล้ว
รู้ว่าบ่ว่างอยู่ดอกเป็นหยังดอก
ค่ะเวลาบ่ตรงกันบางครั้งรับงานมาได้หลายคลิปมันหลายเอาลงบ่ทันย่านเผลอไปลบคลิปนะคะอาจารย์
ครับ แม่
เดี๋ยวจะปล่อยให้เลย มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะอาจารย์
ครับครับมีโค้งสุดท้าย
เลขฝันหรือเลขทำพิธีค่ะ
เลขอันนี้ก็เป็นเลขฝันดอกบ่แม่นเลขทำพิธีดอกเลขผีบอก
เลขผีบอกผี
ครับ
แถวบ้านหรือว่ามาจากทางอื่นค่ะอาจารย์
ผีย่ายผีย่ายผีย่ายนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นตายแต่โดนไป
แต่โดนแล้วตั้ง ที่ช่วงให้นนทยาล่ะที่ก่อนน่ะอายุเพิ่น89 ปีนั่นน่ะ
อ๋องวดนี้เพิ่นมาบอก
กลับมาบอกอีกเลย
อีกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นตายมาหนูก็จำบ่ได้เนาะเพิ่นตายมาตั้งแต่เพิ่นตายมาเพิ่นมาเข้าฝันนี่เคยถูกจักงวดแล้วค่ะอาจารย์
แม่น หลายงวดแล้วครับหลายงวดแล้ว
บ่ทันได้ทำบุญให้แม่นบ่ค่ะ
ทำไปแล้วทำบุญแล้ว
ทำบุญแล้ว
แต่บ่ค่อยได้ไปใส่มาใส่วนเวียนเวียนอยู่นี่
อ๋อเพิ่นบ่ทันไปเกิด ดีเนาะยัง
เป็นห่วงลูกห่วงหลานอยู่ที่
ผู้หญิงผู้ชายค่ะอาจารย์
ผู้หญิง
ผู้หญิงสิห่วงเนาะ
แต่เล่ามาบอกยังไงก็บ่พลาดจักงวดเด้อล่ะ
บ่ค่ะ เพิ่นมาบอก
ถ้าผิดก็ผิดแต้มขึ้นแต้ม
ขึ้นแต้มลงแต้มเพิ่นมาบอกนี่จักมื้อแล้วค่ะอาจารย์
บอกได้2 มื้อ 3 มื้อแล้วซ้อนแล้วจึงแต่โทรไปหานนทยาแล้วครับ
อ๋อโอ้เดี๋ยวสิปล่อยให้ด่วนๆมาบอก2-3มื้อซ้อนแล้ว
ครับ
แล้วอาจารย์ได้ไปซื้อไว้ไป
ซื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อแล้วฝัน ซื้อแล้วฝันดีบ่เป็นตาได้ทุ่มนำบ่
โอ้ย คืออยู่เด้อล่ะ
บ่ค่ะ
คืออยู่
บางสองมือสามมือยาก
3 มื้อแล้วโทษ 2-3 มื้อซ้อนแล้ว
เอาเขาขึ้นเล่า เอาเขาขึ้นเล่าแล่นหน้าแล่นหลังจากล้านได้แน่หนูจนสิเป็นลมทั้งล้านเจ้าของทั้งหน้าพ่อใหญ่
นะ
ไปเฮ็ดข่าวทั้งไปเฮ็ดข่าวทั้งแล่นมากขนเขาขึ้นบ้านยาก
ครับฝนตกบ่ข้างบ้าน
บ่ค่ะบ่ตกเลยค่ะ บ่มีตกมีแต่แดดอย่างเดียว
ครับ
เพิ่นบอกตัวใดค่ะอาจารย์
พร้อมแล้วเด้อพร้อมแล้วบ่
แม่นค่ะพร้อมแล้ว
527
527
นี่แหละ
เลขผีบอก
ครับ527ตัดเลนเอา2ตัวกับที่27 25นี่ล่ะ
27 25อ้าว57บ่เอาบ่ค่ะอาจารย์
เอาน้ำกันไปนะกันไปนะ
เดี๋ยวนะคะ52 57
ครับ
27ถ้าเน้นนี่เน้นตัวใดคะอาจารย์
เน้น27
เน้น27 57กับ52นี่แค่โตกันแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นมาบอกส่วนมาก
ฮะ
90% เพิ่นมาบอกมันออกคู่หน้าหรือคู่หลังค่ะอาจารย์ถ้าเลขสองตัว
เลข2ตัวมันจะคู่หลังล่ะ
อ๋อส่วนมากออกคู่หลัง
27 นั่นแหละ27ถ้ามันลงก็จะเป็น17เด้อ
กัน17
กัน17ไว้นะเท่านั้นล่ะ
กัน 17
บนล่างพร้อมนี่ล่ะ
กัน17ไปกลับบนล่าง
ครับ
ไป
เยี่ยมรับทรัพย์ได้รถ
กลับบนล่าง ฮะ สรุปแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายเป็นเลขผีบอกหรือ คุณยายหรือคุณป้าก็เฮ้อที่เพิ่นตาย
ยายเฒ่า
อ๋อยายเฒ่าตายแล้วเพิ่นมาบอกเลข527หางเดียวนะคะเฮาก็ตัดให้52 57 27เน้นที่27โตกันคือ17มันจะเลขเพิ่นนี่มันสิลงมันบ่มีขึ้นแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บ่ขึ้นหรอกบ่
อ๋อถ้าลดนี่ก็ลดลงแต้มหนึ่งคือ 17ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลขผีบอกหรือคุณยายเฒ่านะคะยายเฒ่า ยายเฒ่าตายแล้วนะคะ เพิ่นยังบ่ทันไปเกิดนะคะ เพิ่นก็มาวนเวียนบอก แนวทางลูกหลานนะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ เพิ่นบอกแต่ละครั้งอาจารย์บอกว่าถ้าบ่ออกตรงๆก็คือ ลดลงแต้มหนึ่งนะคะ บางครั้งก็ วนเวียนอยู่ในนี่นะคะ ใน3ตัวนี้นะคะเพิ่นบอก3ตัวหางเดียวนะคะ บอก3ตัวหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ บางครั้งอาจจะตัดคู่หน้าคู่หลังนะคะนนทิยาก็ตัดให้แล้วนะคะ สรุปว่าแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้าย โอ้ยลืมเขียนวันที่ เดี๋ยวนะคะ วันที่16เดือนพฤศจิกายน รีบเกิน วันที่ก็ไม่เขียน เอาไหมพี่น้อง สรุปแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายงวดวันที่16พฤศจิกายน2567เป็นเลขผีบอกหรือคุณยายเฒ่านะคะยายเฒ่าตายแล้วตายหลายปีแล้วทำบุญให้แล้วยังบ่ทันไปผุดไปเกิดนะคะเพิ่นก็ค่อยมาบอกเลขลูกหลานนะคะสำหรับงวดนี้มาบอก3ตัวหางเดียวคือ527นะคะ เอาแบบบ่พลาดตัดให้เลยนะคะนนทิยาตัดหน้าตัดหลังตัดกลางนะคะ คือ52 57 27ตัวเน้นคือ27นะคะ อาจารย์เพิ่นบอกว่าคุณยายบอกเลข ถ้าบ่ออกมันจะลดก็คือจาก27กลายเป็น17นะคะเป็นกันตัวกัน17ทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของเพิ่นก็บ่หลายนะคะได้น้อยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะนนทิยาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงเข้าทายทำให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณเลขผีบอกผียายเฒ่านะคะ